วิเคราะห์บอลวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่คู่ระหว่างเอซีมิลานครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานซิโร่เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเอซีมิลานครับอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมครับยิงได้ห้าเสียไปเจ็ดประตูมีอยู่สี่คะแนนครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะห้านัดรวดยิงได้สิบห้าเสียไปห้าประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับ โดยที่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นแชมป์กลุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่ง เอซีมิลานนะก็ต้องลุ้นหนักกันหน่อยนะครับเนื่องจากอันดับสองอย่าง เอฟ ซี ปอร์โตเนี่ยมีคิวดวลกับแอตมาดริดซึ่งมิลานนะครับถ้าหวังจะเข้ารอบในเกมวันนี้นะครับต้องลุ้นให้ เอฟ ซี ปอร์โตไม่ชนะหรือว่าแพ้ไปเลยนะครับแล้วก็มิลานนะครับต้องเก็บชัยชนะในนัดนี้เหนือลิเวอร์พูลให้ได้ครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันครับนับย้อนกลับไปครับห้านัดหลังสุด เอซีมิลานเก็บชัยชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้สามครั้งครับเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งเจ้าบ้านครับ เอซีมิลานนะชนะไปหกครั้งครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่าไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเอาชนะได้แปดครั้งครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะวูฟตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับ เอซีมิลานนะครับความพร้อมในวันนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บ เอซีมิลานครับวันนี้จะไม่มีอันเดเรบิชไซมอนเคียโอลิเวียชีลูเปียโตเปียกีดาวิเดคาราเบียและก็ซามูเอลคาติเลโยนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับวันนี้ครับคาดว่าสเตฟานโนปิโยลี่นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยที่คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้ฟิยาโกโทโมริจับคู่กับอเลซิโอโรมาโยลีนะครับโดยที่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับจับคู่กับฟองเคซี่นะครับตัวทำเกมสามตัวนะครับวันนี้ก็จะใช้จูเนียร์แมสซิอาร์ตบราฮิมดีอาร์สแล้วก็ลาเฟลเลอานะครับโดยที่หน้าเป้านะครับจะใช้สลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ ส่วนความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีโรเบโต เฟอร์มิโนฮาวิเอเลียตแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ในรายของเจมวินเนอร์นะครับก็ติดโทษแบนนะครับแล้วก็อีกสองรายที่ต้องรอเช็คความฟิตก็จะเป็นนาบีเกต้ากับโจโกเมสครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆนะครับคาดว่าเจอเก้นคล็อปเกมวันนี้ครับอาจจะ rotation สำหรับผู้เล่นตัวสำรองนะครับลงมาลงเล่นในเกมวันนี้คาดว่าเจอเก้นคล็อปก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้อิบราฮิมาโกนาเต้ ยูจิลฟานไดนะครับแล้วก็ตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะเป็นออกเลตเชมเบอร์เลนครับชาเลอร์มอร์ตันแล้วก็นาบีเกตานะครับส่วน สาม แนวรุกเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้ดีวอกโอริกีครับซึ่งนัดที่แล้วลงเป็น super sub แล้วก็กดประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะวูฟตันได้นะครับแล้วก็จะมีทาคุมิมินามิโนะส่วนอีกหนึ่งรายคาดว่าจะเป็นโมซาร่านะครับลงเล่นในเกมวันนี้ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างที่จะมาเล่นในเกมนี้โดยที่ไม่มีความกดดันนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเองครับผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเกมวันนี้ครับ เอซี มิลานนะครับถ้าหวังจะเข้ารอบนะครับต้องเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้ครับ แล้วก็ต้องลุ้นให้ฝั่งปอร์โต้นะครับไม่ชนะในเกมในคืนวันนี้ด้วยนะครับเนื่องจากปอร์โต้ต้องมีคิวเจอกับตราหมีแอตมาดริดเนี่ยพูดง่ายๆว่ามิลานนะครับต้องลุ้นสองต่อนะครับลุ้นให้ตัวเองเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลก่อนแล้วก็ลุ้นให้ปอร์โต้ไม่ชนะในเกมวันนี้นะครับถ้ามิลานนะครับหวังจะเข้ารอบในรอบต่อไปนะครับซึ่งผมมองว่าเกมวันนี้นะครับแรงจูงใจของฝั่ง เอซี มิลานเนี่ยค่อนข้างจะมีมากเลยนะครับและเกมวันนี้นะครับคาดว่าสเตฟานโนบิโอลี่นะครับจะมาวางแผนเปิดเกมลุกบุกใส่ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับในเกมวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับวันนี้เจอเก้นคล็อปจะ rotation นักเตะตัวสำรองลงมาเล่นนะครับเนื่องจากอาจจะต้องพักผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนนะเพื่อเก็บไว้ใช้งานยาวๆในฤดูกาลนี้ฉะนั้นครับเกมวันนี้ครับศักยภาพของตัวผู้เล่นตัวสำรองของลิเวอร์พูลนะครับผมมองว่าน่าจะสู้กับเอซีมิลานได้อย่างสนุกนะครับเพราะว่าตัวสำรองของลิเวอร์พูลเองก็หวังที่จะโชว์ผลงานให้เจอเก้นคล็อปได้เห็นว่ามีศักยภาพที่ดีพอที่จะเล่นเป็นตัวจริงนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ เอซี มิลานต่อปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าแรงจูงใจของฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานนะครับที่หวังจะเข้ารอบต่อไปเนี่ย คือต้องเอาชนะลิเวอร์พูลได้ซึ่งผมมองว่าเกมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลเองนะครับก็จะมาเปิดหน้าแรกคือพูดง่ายว่าบอลลิเวอร์พูลไม่มีความกดดันนะนะครับจะเป็นฝั่ง เอซี มิลานที่มีความกดดันมากกว่า ผมยังมองว่าเกมวันนี้นะครับ เอซี มิลานนะ น่าจะเป็นฝ่ายเข้าวินแล้วก็เป็นฝ่ายที่เฉือนชนะลิเวอร์พูลไปได้ในที่สุดเกมวันนี้ครับขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานฟันธง มาที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโยฮันครัฟอารีนานะครับเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะห้านัดรวด ยิงได้สิบหกเสียไปสามประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับรั้งอันดับที่หนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งไปแล้วห้านัดเนี่ยชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับยิงได้สิบสองเสียไปแปดประตูมีอยู่เก้าคะแนนครับโดยที่ทั้งสองทีมนี้นะครับผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับถึงแม้จะมีคะแนนนำดอร์ทมุนด์อยู่สามแต้มนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์นะครับไม่สามารถไล่ทันเนื่องจากผลงานที่เจอกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนทำได้ดีกว่านะครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับหนึ่งนัดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอาแจ็กซ์ไปหนึ่งประตูห้าครับ เรามาเช็คฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับของฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเก็บชัยชนะได้ แปด ครั้งครับเสมอ สอง แล้วก็ยังไม่แพ้ใครครับโดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านเอาชนะวิลเลียมทเวไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะถึง สิบ นัดรวดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะเบนฟิก้าไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านนะครับอาแจ็กนะครับวันนี้อาแจ็กจะไม่มีโมฮัมเหม็ดคูดัสกับมาเทนสกาเตเลนเบิร์กนะครับก็จะเป็นสองรายที่มีอาการบาดเจ็บส่วนขุมกำลังตัวหลักตัวอื่นๆของอาแจ็กก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยเฉพาะแผงรุกนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวสำหรับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมชุดนี้นะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอาแจ็กอาจจะ rotation บางตำแหน่งนะครับสามแนวรุกนะครับก็จะมีโมเมดดารามีดาวีคาเซนดาวิดเนเลสนะครับโดยที่หน้าเป้าครับวันนี้จะใช้เซบาสเตียนเฮเลอร์นะครับ ส่วนรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวันนี้จะไม่มีโจวันคาบาลชาวปาริญญาแล้วก็ลูเบนวีนัสนะครับส่วนในรายของเซบาสเตียนโกอาเตสเนี่ยก็ไม่มีชื่อในเกมนี้เนื่องจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับคาดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่ตัวทำเกมรุกสองตัวก็จะเป็นปาโบซาลาเบียนะครับกับโปเต้นะครับโดยที่หน้าเป้าครับวันนี้จะใช้เปาลินโยลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เก่งกับเก่งโคจรมาเจอกันนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมนี้นะมีผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับ ซึ่งเราบอกว่า ห้า เกมหลังสุดนะครับทั้งสองทีมนี้นะครับไม่เคยแพ้ใครเลยโดยที่อาแจ็กนะครับเก็บชัยชนะได้ สี่ นัดจาก ห้า นัดเลยนะครับแล้วก็เป็นลิสบอนนะครับเก็บชัยชนะได้ ห้า นัดรวดหลังสุดนี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมนี่มีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงจริงครับและเกมนี้ครับผมมองว่าทั้งสองทีมนี้นะครับอาจจะ rotation บางตำแหน่งเนื่องจากทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับการันตีแชมป์กลุ่มแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเข้าไปอันดับสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฉะนั้นกับเกมวันนี้นะครับค่อนข้างจะไม่มีความกดดันหรือความตึงเครียดอะไรเลยนะครับเกมวันนี้น่าจะเป็นเกมที่ทั้งสองทีมเปิดเกมแรกอย่างสนุกแล้วก็คาดว่าเกมวันนี้อาจมีสกอร์สูงพ่วงไปด้วยนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมต่อหนึ่งลูกนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่านะครับทั้งสองทีมนะมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีทั้งคู่เลยนะนะครับก็ต้องมาวัดกันที่เกมรุกว่าใครจะเฉียบคมกว่ากันแล้วก็เกมรับใครจะเหนียวแน่นกว่ากันจาก rate ราคาหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะมายันได้นะครับซึ่งผมว่าถ้าลิสบอนจะแพ้จริงๆครับจะแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดนะฮะ คู่นี้ครับขอไปที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนยันไหวฟันธง มาที่คู่ที่ สาม นะครับ เป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เจอกับเบซิกสตัสนะครับ คู่นี้ครับ จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เตะกันที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อยู่อันดับที่ สาม เนี่ย ตีตั๋วไปยูโรป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเบซิกตัสครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย ลังบวยแล้วก็เกมนี้ต้องลุ้นกันว่าเบซิกตัสจะมีแต้มติดมือออกไปหรือเปล่าครับ ผลงานที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนี้นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านนะครับดอร์ทมุนด์นะครับหกเกมหลังสุดนะครับแพ้ไป สี่ เกมนะครับแล้วก็ชนะไป สอง เกม เรียกได้ว่าผลงานในลีกของดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเกมที่แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเกมล่าสุดนะครับส่วนเบซิกตัสนะครับหกเกมหลังสุดนะครับก็ผลงานไม่ต่างจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยนะครับเนื่องจากแพ้ไป สี่ เกมชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทรรศนะและทีเด็ดในคู่นี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มเพื่อนเพื่อขอรับทรรศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ มาที่คู่ที่ สี่ นะครับ เป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเอสตาเดโอมูนิซิปัลเดปอร์ติเมานะครับ เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ ปอร์โต้ครับอยู่อันดับที่สองนะครับ แข่งไปแล้ว ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เกมครับ ยิงได้ สาม เสียไป แปด ประตูมีอยู่ ห้า คะแนนครับ ส่วนฝั่งแอตมาดริดนะครับรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ แข่งไปแล้ว ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมครับ ยิงได้ สี่ เสียไป เจ็ด ประตูมีอยู่ สี่ คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันครับ เจ็ด นัดหลังสุดนี้ก็เป็นฝั่ง ปอร์โต้ครับเก็บชัยชนะได้ สอง ครั้งครับเสมอกัน สาม แล้วก็เป็นฝั่งแอตมาดริดครับชนะได้ สอง ครั้งครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมนี้นะครับ สิบ นัดหลังสุดของฝั่งปอร์โต้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ เจ็ด ครั้งครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ปอร์โต้ครับบุกไปเอาชนะปอร์ติโมเนเซ่ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแอตมาดริดนะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ สาม ครั้งครับเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่แอตมาดริดครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมายอร์กาไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีอีวานมาคาโนกับฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับก็เป็น สอง ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนหนึ่งรายที่ติดโทษแบนนะครับก็จะเป็นมาติอุสอูริเบ้นะครับแล้วก็อีกรายที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นกองหลังตัวเก่าอย่างเปเป้นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าปอร์โต้นะครับภายใต้การคุมทีมของคอนไซเซาเนี่ย คาดว่าวันนี้คอนไซเซาจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ โดยที่วันนี้จะใช้เปเป้ครับลงคู่กับ เอ็มเบมบ้านะครับในแผงกองหลังครับ ส่วนคู่ตรงกลางนะครับจะใช้มาโกกูยิสครับจับคู่กับแซโจโอลิเวล่านะครับคู่หน้านะครับวันนี้จะใช้ฟรานซิโกอีวานิซอนจับคู่กับเมดี้ตาเลมี่นะครับส่วนแอตมาดริดนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่หนึ่งรายนะครับก็จะเป็นคิดันทิเปียนะครับ ส่วนอีกสองคนที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นยานิกกาลาสโกกับโจเซ่กิเมเนสนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าดิเอโกซิเมโอเน่นะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้ฟลิปเป้นะครับจับคู่กับมาริโอเฮอร์เมโซนะครับโดยที่ตรงกลางครับก็จะเป็นโกเก้เล่นคู่กับคอนด็อกเบียนะครับแล้วก็คู่หน้านะครับจะเป็นอองตวนกิสมันนะครับเล่นคู่กับมาติอุสคุนย่านะครับคู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ทั้งสองทีมต้องเปิดเกมแรกกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะทั้งสองทีมนี้นะครับต้องการเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับและผลสกอร์ในคู่นี้ครับต้องจบกันที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายชนะถึงจะมีทีมใดทีมหนึ่งของสองทีมนี้ผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่ง เอฟ ซี ปอร์โตทำผลงานได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถ้าไม่นับเกมที่ปอร์โต้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับนอกนั้นเนี่ยปอร์โต้ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดนะครับอาการค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับแอตมาดริดเองก็มีผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมายอร์กาไปสองประตูหนึ่งก็ทำให้เกมวันนี้ครับผมยังมองว่าฟอร์มการเล่นที่แกว่งๆของแอตมาดริดนะครับอาจจะมีผลในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ปอร์โตนะครับที่มีผลงานการเล่นและก็แรงจูงใจนะครับที่หวังจะเข้ารอบในรอบสุดท้ายบวกกับได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับเกมวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ปอร์โต น่าจะเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับฟันธง มาที่คู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดครับเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้อีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเตะกันที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะสี่แพ้ไปหนึ่งเกมครับยิงได้สิบสองเสียไปสามประตูมีอยู่สิบสองคะแนนครับ ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมครับยิงได้แปดเสียไปสามประตูมีอยู่สิบคะแนนครับ ก็ซึ่งทั้งสองทีมนี้นะเป็นการเจอกันที่ต้องมาแย่งอันดับหนึ่งหรือแชมป์กลุ่มกันในแมตช์วันนี้เลยนะครับและสำหรับเกมวันนี้นะครับผมมองดูว่าอาจจะเป็นเกมที่สนุกเป็นอย่างมากอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับหกนัดหลังสุดเป็นฝั่งเรอัลมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ ห้า ครั้งครับเสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง โดยที่ หก เกมหลังสุดอินเตอร์มิลานยังไม่เคยชนะเรอัลมาดริดได้เลยนะครับเรามาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับชนะไป เก้า ครั้งครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็ยังไม่แพ้ใครใน สิบ นัดนี้เลยนะครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เรอัลมาดริดครับบุกไปชนะเรอัลโซเซียดาดมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับสิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ แปด ครั้งครับแล้วก็เสมอไป สอง ครั้งโดยที่อินเตอร์มิลานนะครับยังไม่แพ้ใครเลยใน สิบ นัดหลังสุดเช่นเดียวกันครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานบุกไปเอาชนะ เอ เอส โรม่ามาได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับวันนี้มาดริดจะไม่มีดานี่เซบายอสแกเรตเบลแล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับ ส่วนขุมกำลังตัวหลักตัวอื่นเนี่ยก็อยู่กันครบนะครับคาดว่าวันนี้ครับคาร์โลอันเชลตินะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่ตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะใช้เอเดโรคามาวิงกาโทนี่โคสแล้วก็เฟเดริโกเวอร์วาเดนะครับโดยที่ สาม แนวรุกครับวันนี้จะใช้มาโกอาเซนซิโยลูก้าโยวิชแล้วก็โรดิโกนะครับส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับเกมวันนี้ครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะไม่มีมาเตโอดาเมียนสเตฟานเดฟายอเล็กซานดราโกโลลอฟอันเดียดานอกเคียนะครับส่วนในรายของคริสเตียนอิลิกเซนก็ ยังไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าอินเตอร์มิลานนะครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับตรงกลาง สาม คนวันนี้คาดว่าจะใช้อาร์ตูโรวีดาวมาเซโลโบโซวิชแล้วก็นิโคโลบาเลล่านะครับโดยที่หน้าคู่วันนี้ครับจะใช้เอดินเชโกจับคู่กับเลาตาโรมาติเนสครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันที่ทั้งสองทีมต้องแย่งแชมป์กลุ่มกันในวันนี้นะครับซึ่งดูแล้วนะครับเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ไม่หวังอะไรมากครับเกมวันนี้มาดริดขอแค่หนึ่งแต้มก็จะการันตีแชมป์กลุ่มนะครับส่วนอินเตอร์มิลานนะครับถ้าหากว่าจะหวังแชมป์กลุ่มในเกมวันนี้ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับซึ่งเกมวันนี้ผมมองว่าจะเป็นเกมที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานจะมาเปิดเกมรุกบุกใส่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนี้นะครับถือว่าเป็นฟอร์มโดยรวมที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงและสูสีกันมากบวกทั้งคุณภาพตัวนักเตะและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับซึ่งเกมวันนี้นะครับต้องมาดูกันว่าความละเอียดในการเล่นของทีมเจ้าบ้านและทีมเยือนจะมีมากน้อยเพียงไหนนะครับ เกมวันนี้ผมมองว่าเรอัลมาดริดนะครับน่าจะมาเล่นรับและรอโต้กลับนะครับเรทราคาเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ปปครับฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับผมมองว่าสกอร์น่าจะออกมาที่เสมอกันซะมากกว่านะครับและเชื่อว่าเกมวันนี้นะครับอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะสร้างความปวดหัวให้กับเรอัลมาดริดได้ไม่มากก็น้อยและถ้าหากอินเตอร์นะครับจบคมๆเนี่ยมีโอกาสลุ้นเซอร์ไพรส์มาแซงชนะมาดริดได้เลยนะครับคู่นี้ครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ในวันนี้นะครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับผมคู่แรกครับเอซีมิลานกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ผมมองว่าเอซีมิลานน่าจะเฉือนชนะครับคู่ที่สองครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ผมยังมองไปที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ของดอร์ทมุนด์กับเบซิกตัสก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ด วี วี พี กันได้ครับคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ระหว่างปอร์โต้ครับเจอกับแอตมาดริดคู่นี้ผมขอมองไปที่ปอร์โต้ครับคู่ที่ห้าครับเรอัลมาดริดเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ผมมองที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานน่าจะมายันเสมอได้และก็อาจมีลุ้นเซอร์ไพรส์บุกมาเก็บสามแต้มได้ด้วยนะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนแค่เพิ่มผมเพื่อนท่านก็ได้รับทีเด็ดในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับสมาชิก วี วี ไอ พี ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอล วี วี ไอ พี แล้วก็แนวทางบอลสเต็ปที่ผมคัดสรรเพื่อทำกำไรพร้อมส่งให้ทุกท่านในทุกๆวันเลยครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ